ผมพาไปดูที่ Japanese Yen หน่อย วันนี้ฮะเงินเยนอ่อนตัวเละเทะ 154.35 ต่อดอลลาร์สหรัฐ เราเคยคุยกันแล้วนะว่า 150 ก็แย่แล้ว 151 ไม่พอ วันนั้นเรามีการทายกันว่า 153 ทะลุไปเรียบร้อยวันนี้ 154.35 และยังไม่รู้จะไปต่อหรือเปล่า ด้วยเหตุผลบางประการนะ DXY เองเนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นด้วย แล้วก็สภาพเศรษฐกิจนะที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าในเร็วๆนี้ทางอเมริกาเนี่ยจะมีการปรับลดดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลี้ภัยก่อนนะครับก็ไม่ขายเยนก่อนเลยนะฮะ short เยนก่อนไปที่อื่นกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าประกาศลดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับมาทุกคนอยากเก็งกำไรกันหมดนะฮะก็กลายเป็นส่งผลให้เยนอ่อนหนักไปกว่าเดิมอีกนะที่คาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมีการ intervene หรือเข้ามา sanction เรื่องแบบนี้ ปรากฏว่าไม่ได้ sanction อะไร ปล่อยให้มันไหลต่อไปนะเรายังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์แตะ155 ได้นะครับ ผมเช็คเงินบาทต่อเยนหน่อยนะฮะตอนนี้นะฮะอันนี้ให้ดู 154 นะตอนนี้ที่ก่อนผมปิดเครื่องแล้ว 154.187 นะฮะทีนี้ถ้าเรามาดูเงินบาทต่อเงินเยนหน่อยนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.2385 นะครับ100 เยนแลกที่ 23.85 นะฮะก็ถือว่าถ้าเทียบกันเนี่ยก็ถือว่าเรายังได้เปรียบอยู่นะเงินเยนค่อนข้างที่จะอ่อนมากกว่าเราอะเราก็อ่อนแล้วแต่ว่าเงินเยนรู้สึกมันอ่อนเละเทะกว่าเรานะตอนนี้เราแลกได้เรท23 บาทก็โอเคอยู่นะฮะถ้าเราไม่อ่อนด้วยนะป่านนี้เราคงได้20 แล้วไหมเนี่ยนะฮะ นะก็ใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะหลายคนมาถามว่าแลกเงินเยนเก็บไว้ได้อย่างนะตอนนี้มันค่อนข้างอ่อนปวกเปียกส่วนตัวผมมองว่าถ้ารัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่ทำอะไรก็น่าจะไปอีกนะฮะน่าจะไปอีกก็สังเกตข่าวแล้วกันว่าเขาจะเข้า intervene เมื่อไหร่ส่วนใหญ่เวลาการ intervene ของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์นะว่าถึงเท่านี้เขาจะ intervene แล้วนะฮะเดาว่า 155 แล้วกันนะฮะถ้าเข้าถึง 155 แล้วเนี่ย ไม่ intervene ก็ปล่อยต่อไหม156นี่หรอ ไม่รู้กันนะฮะรอดูกันต่อไปนะครับ